ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติทั้งหมดตรง เคารพธง เทศบาลนครขอนแก่นและธงขอนแก่นสมาร์ทเกม ทั้งหมดตรง ลำดับต่อไปกระผมใคร่ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสุรพลเจริญภูมิรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้กล่าวแสดงความยินดีในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 39 ขอนแก่นสมาร์ทเกมเรียนเชิญครับ
ท่านไกรสรกองฉลาด เรียนท่านไกรสรกองสลาดท่านผู้ว่าการจังหวัด ขอนแก่นที่เคารพรักอย่างยิ่ง ท่านนายก เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ท่านนายก ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภาคอีสานนะครับ แล้วก็เรียน ผู้น้องๆคุณครูผู้บริหารที่มาด้วยตนเองหลายคนผมเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี นายกเทศมนตรีนครสกลนครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กาฬสินธุ์ถ้าผมเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้นะฮะ รวมไปถึงนายกอบจชัยภูมิผมเห็นเดินผ่านผมไปท่านคงจำผมไม่ได้ก็ไม่ได้ทักผม นะฮะ แล้วก็เรียนพวกเราทุกคนนะฮะก่อนอื่นผมขออนุญาต กล่าวแสดงความยินดีกับเทศบาลนครขอนแก่น นะฮะท่านนายกที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้ ผมต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดที่โดยส่วนตัวนะฮะ ผมได้รบกวนขอความกรุณาท่านในการจัดการแข่งขันกีฬาถ้าใคร ได้เคยพบผมหลายเวทีก็คงรู้ว่าผมได้นำเรียนท่านหลากหลายเรื่องและขอความเมตตาที่ท่านให้ความเมตตากับผมอย่างล้นเหลือ นะฮะที่ท่านได้กรุณา กำกับดูแลรวมไปถึงให้แรงใจเชียร์เทศบาลนครขอนแก่นให้ดำเนินการ จัดการแข่งขันวันนี้ซึ่งผมเรียกว่าผมไปมาทั่วประเทศนะครับ พรุ่งนี้ ก็จะไปที่นครสวรรค์นะครับวันถัดไปก็จะไปที่นนทบุรีนะครับ สนามกีฬาแห่งนี้ผมไม่เคยมานะครับแต่ว่าตอนเด็กๆผมเป็นปลัดอำเภออยู่แถวนี้ผมก็มานะครับ แต่ว่าตั้งแต่ไปมาก็เห็นสนามนี้เป็นสนามที่สวยสดงดงามที่สุดนะครับเท่าที่ผมไปมาทราบว่าเขาบอกเป็นสนามที่แข่งกีฬาฟุตบอลไทยลีกอันนี้ก็น่าภาคภูมิใจชาวขอนแก่นนะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านไกรสอนคุยกับผมว่าเป็นเมกะของมวยไทยก็เอ่ยชื่อนักมวยไทยดังๆมาหมดนะ แล้วก็ผมก็โอ้น่าชื่นชมน่าภาคภูมิใจชาวขอนแก่น นะฮะแล้วก็ยินดีกับนครขอนแก่นที่เราปลูกฝังลูกหลานของเรานะครับวันนี้เราจะเห็นว่า กฎกติกาในการแข่งขันกีฬาทั้งหลายเนี่ยมีขีดจำกัด ว่ามีคะแนนแบบนี้มีคะแนนแบบนู้นแต่สิ่งหนึ่งที่ลูกๆพวกเราเนี่ยเขาเรียกความมีน้ำใจนักกีฬาคือการรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยเนี่ยมันไม่มีคะแนนให้ลูกๆทั้งหลายแต่มันสอนให้ลูกๆทั้งหลายรู้ว่ามีแข่งกีฬาก็มีแพ้มีชนะนะบางคนอาจจะชนะแล้วร้องไห้บางคนอาจจะชนะแล้วก็ดีใจ บางคนแพ้อาจจะร้องไห้แต่บางคนแพ้ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจที่จะต่อสู้ต่อไปในวันหนึ่งข้างหน้า ผมเองท่านผู้ว่าการจังหวัดเองที่ผมคุยส่วนตัวกับท่านท่านก็เป็นนักกีฬานะครับผมก็เรียนเลยว่าตอนเด็กๆท่านก็เล่าว่าบรรยากาศแบบนี้พวกเราได้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เรามีเยอะอยู่แล้ว วันนี้ผมรู้สึกภาคภูมิใจ แทนนครขอนแก่นจริงๆที่แม้ตอนแรกท่านนายกจะบอกผมว่าเอ๊ะเรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่วันนี้ผมมาดูแล้วท่านเนี่ยพร้อมมากนะถ้าผมให้คะแนนนี่อุดรธานีอย่าโกรธผมนะอุดรธานีอยู่ตรงไหนไม่รู้ ผมก็เรียนว่าถ้าผมให้คะแนนเนี่ยมันเต็ม100เนี่ยผมจะให้ถึง 99.99 เลยนะ เพราะว่ามันสวยสดงดงามไปหมดนะท่านนายกก็มาแอบคุยว่าเป็น smart จริงๆนี้ก็เรียนว่าก็ดีใจนะแล้วก็แอบปลื้มปิติแทนท่านผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นที่ท่านมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดีงามแล้วก็มามีส่วนร่วมในการจัดแข่งกีฬาครั้งนี้นะครับผมเองในนามกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นความสำคัญของกีฬาเราเนี่ยในหลวงพระราชทานไฟพระฤกษ์นะครับ ท่านพระราชทานไฟพระฤกษ์เดี๋ยวอบจ.สุราษฎร์ธานีเร็วๆนี้ก็คงจะต้องเข้าไป รับพระราชทานไฟพระฤกษ์ที่พวกเราแข่งวันนี้เดือนมกราคมตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะไปแข่งที่อบจ.สุราษฎร์ธานีนะครับรวมไปถึงพระองค์ท่านได้มีแนวกุศโลบายแนวพระราชดำริพระองค์ท่านจะตั้งโรงเรียนกีฬาในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับแล้วก็เรียนเลยว่าพระองค์ท่านใช้โรงเรียนกีฬาของเราชาวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอยู่ 20 แห่งทั่วประเทศ เป็นแบบตัวอย่างนะครับเป็นโมเดลที่ท่านนำไปใช้สำหรับโรงเรียนกีฬาทั่วประเทศน่าภาคภูมิใจมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนเลยวันนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นขอบพระคุณที่พวกเราปลูกฝังความรู้รักสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยให้พี่น้องกีฬานักกีฬาของหนูๆเด็กๆนักเรียนของเราทุกคนนะครับแล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งขอบคุณคณะผู้บริหารทั้งฝั่ง การเมืองทั้งฝั่งผู้บริหารและก็ฝั่งสภานะครับที่ได้ร่วมจิตร่วมใจกันนะร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวจัดงานครั้งนี้ ได้ดีมากยอดเยี่ยมมากนะครับทั้งเจ้าที่จัดการแข่งขันผู้ฝึกสอนกีฬาตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 97 แห่งนะฮะที่ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมในครั้งนี้ในรอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 39 ประจำปีงบประมาณ 2568 ขอนแก่นสมาร์ทเกมผมขอให้การจัดการแข่งขันดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการกราบสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สุรพลเจริญภูมิรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในโอกาสที่ท่านได้แสดงความยินดีเป็นอย่างสูงค่ะ
ลำดับต่อไปกับผมใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นที่แท่นเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานและในโอกาสนี้กับผมใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านธีระศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันต่อท่านประธานในพิธีกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ ท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ท่านสุรพลเจริญภูมิ ผมนายธีระศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือก ระดับภาคครั้งที่ 39 ประจำปีการศึกษา 2568 ขอนแก่นสมาร์ทเกมส์ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาขอนแก่นสมาร์ทเกมในวันนี้ การจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนมากมาย แรกเริ่มตั้งแต่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย และเครือข่าย โดยเฉพาะการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เทศบาลนครขอนแก่นโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบข้าง รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ร่วมเป็นเจ้าภาพรวมทั้งหมด 9 แห่ง ทำให้มีศักยภาพในการจัดการแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ประกอบด้วยการสนับสนุนให้เด็กนักเรียนในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีส่วนร่วมในการเล่นกีฬาเพื่อการออกกำลังกาย รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ควบคู่กับวิชาการ เพื่อส่งเสริมการเพิ่มพูนทักษะกีฬาขั้นพื้นฐาน พัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยของคนไทย ให้สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ โดยใช้กีฬาและการออกกำลังกายเป็นกิจกรรมขับเคลื่อน และเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศไทยสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขอย่างยั่งยืน การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ใช้ชื่อว่าขอนแก่นสมาร์ทเกมส์ เป็นการสื่อถึงนัยยะบางอย่างที่สำคัญที่คณะจัดงานตั้งใจจะสื่อความหมายไปยังพี่น้องทุกๆท่าน อันดับแรก เราสื่อถึงความเป็นขอนแก่นสมาร์ทซิตี้ ประการที่สองเราอยากเห็นนักกีฬาเป็นนักกีฬาที่ smart สิ่งเหล่านี้เราพยายามที่จะใช้องค์ประกอบ พยายามคิดถึงวิธีการที่แตกต่าง มากมายหลากหลายรูปแบบ แม้กระทั่งนักกีฬา เราให้นักกีฬาได้ขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์เพื่อที่จะมีความรู้สึกที่ผ่อนคลาย รวมถึงขออนุญาตท่านประธานครับ เพื่อแจ้งไปยังน้องๆที่นั่งอยู่ในสนามหญ้า หลังเสร็จจากพิธีเปิด ชมการแสดงหนึ่งชุด อย่าเพิ่งไปไหน เมื่อคอนเสิร์ตเริ่ม ขอให้น้องๆนักกีฬา ไม่ว่าจะอยู่ในสนามกีฬา อยู่บนอัฒจันทร์ ขอเชิญชวนมาร่วมสนุกสนานกับคอนเสิร์ตที่เตรียมเอาไว้ให้ เพื่อให้มีความรู้สึกผ่อนคลาย คลายความตึงเครียด ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันอย่างจริงจัง และสิ่งที่เราเพิ่มเติมนั่นก็คือพิธีปิดครับในวันที่ 20 ธันวาเราจะส่งท้ายในรูปแบบของชาวอีสานและชาวขอนแก่น เราจะมีคอนเสิร์ตหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ให้ทุกคนมาสนุกอย่างเต็มที่ ถ้าถูกใจปรบมือได้ครับท่าน และในวันนี้ เรามีคอนเสิร์ตที่พยายามคัดมาแล้ว ซึ่งเข้าใจว่าลูกๆหลานๆที่เป็นนักกีฬา จะรู้จัก แต่ผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้จัก นั่นคือวง Anatomy Rabbit ครับ ใครรู้จักส่งเสียงหน่อยครับ เสียงรู้สึกจะดังไม่เท่าหมอลำ ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจาก 19 จังหวัดทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาเป็นอย่างดียิ่ง ผมจึงใคร่ขอกราบเรียนท่านประธานในพิธี และจากนี้ไปได้โปรดให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขัน พร้อมทั้งมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมการแข่งขันตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้แทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านสุรพลเจริญภูมิ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และภาคที่อยู่ต่อไปนะครับ ท่าน นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตลอดจนผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักกีฬาคณะผู้ฝึกสอนคณะกรรมการตัดสิน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ต้องกราบเรียนว่าเดิมท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านตั้งใจจะมาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันในวันนี้แต่เนื่องจากท่านติดภารกิจราชการเร่งด่วนสำคัญ เลยมอบหมายให้ผม นายไกรสรกองสลาผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นมาทำหน้าที่เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันนักเรียนกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 39 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ขอนแก่นสมาร์ทเกมในวันนี้ และในโอกาสนี้ก็ต้องกราบเรียนว่า ขอแสดงความชื่นชมนะครับ เทศบาลนครขอนแก่นแล้วก็หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก 8 แห่งที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขัน ที่ เราสามารถที่จะโชว์ความสมาร์ทของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ว่าจังหวัดขอนแก่นเรามีขีดความสามารถในการที่จะจัดการแข่งขันใน ทัวร์นาเมนต์หรือแมตช์สำคัญสำคัญได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดก็ตามนะครับ ก็ในโอกาสนี้อยากจะให้พวกเราได้ปรบมือแสดงความขอบคุณเจ้าภาพนะครับ โดยการนำของท่านนายกเทศบาล เทศมนตรีนครขอนแก่นนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ รู้สึกจะอยากดูหมอลำ แต่สุดท้ายนี้ผมขออำนวยอวยพรให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 39 ประจำปีงบประมาณ 2568 ขอนแก่นสมาร์ทเกมณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านไกสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านประธานในพิธีนะคะ ในโอกาสที่ท่านได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันนักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 39 ประจำปีงบประมาณ 2567 ขอนแก่นสมาร์ทเกมค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่อปทที่เข้าร่วมการแข่งขัน ในพิธีนี้เรียนเชิญท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านสุรพลเจริญภูมิรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ท่านธีระศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นร่วมในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้ครับ